ทำไมพูลวิลล่าถึงน่าลงทุนนะคะ บอกเลยว่าทุกวันนี้นักท่องเที่ยวไม่ได้ต้องการแค่ที่พัก แต่ต้องการประสบการณ์จากการไปพักที่นั้นๆด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยพูลวิลล่าถึงได้ตอบโจทย์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเป็นส่วนตัวที่จะมากับแก๊งเพื่อนหรือครอบครัวเนี่ยก็สามารถทำกิจกรรมกันได้ฟินอย่างเต็มที่เลยนะคะ รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกก็ครบ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำหรือวิวสวยๆและพื้นที่ใช้สอยอย่างกว้างๆเป็นอิสระเลยนะคะ แล้วทำไมเขาค้อถึงเหมาะที่จะลงทุนพูลวิลล่านะ อย่างแรกเลยคือวิวทิวเขาและทะเลหมอกที่เนี่ยเนี่ยสวยในอันดับต้นๆของประเทศไทยและอากาศก็เย็นสบายตลอดทั้งปีนะคะ อย่างที่สองก็คืออัตราการเข้าพักสูงมากช่วง high season ของเขาค้อเนี่ยยาวตั้งแต่หน้าฝนไปจนถึงหน้าหนาวมีแค่ช่วงสั้นๆที่เป็น low season นะคะ ซึ่งอัตราการเข้าพักพูลวิลล่าเนี่ยสูงถึง เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย และค่าเช่าเฉลี่ยก็สูงนะคะ เริ่มตั้งแต่ ห้าพัน ไปจนถึง สองหมื่น บาท ผลตอบแทนเนี่ยสูงกว่าการลงทุนในอสังหาประเภทอื่นเลยทีเดียวค่ะ และอย่างที่สาม ต้นทุนก็ต่ำกว่าการลงทุนในทำเลเมืองใหญ่นะคะ อย่างที่สี่ก็คือมีโอกาสที่จะเติบโตได้อีกมาก เพราะมีโครงการพัฒนาถนนและโครงสร้างรองรับนักท่องเที่ยวได้อีกในอนาคต ซึ่งจะทำให้อสังหาเนี่ยมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะ การลงทุนในพูลวิลล่าที่เขาค้อนี่ไม่เพียงแต่คุ้มค่า แต่ยังเป็นการสร้างรายได้ระยะยาวนะคะ ถ้าคุณกำลังมองหาการลงทุนที่ผสมความงามของธรรมชาติกับโอกาสทางธุรกิจ เขาค้อคือคำตอบค่ะ